สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ชมบรรยากาศนะครับไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ล่ะ อ๋อ บรรยากาศนะครับ กำลังก่อสร้าง เบิ่งครับ บรรยากาศ แดดคักมื้อนี้ แดดโพดแดดเหลือเด้อมื้อนี้เด้อ แดดคักๆเลยมื้อนี้ มาเบิ่งท่านนายสร้างนะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เด้อกันยาเบิ่งนายสร้างครับ อ่า นายสร้างพยาบาลครับนี่พยาบาล หมู่สี่ครับผมบ้านอำนาจนี่แหละครับ อ๋อ เป็นเฮ็ดน้ำตกนะครับ เป็นแลนด์มาร์กนะครับ แลนด์มาร์ก บรรยากาศ อันนี้ได้หรือเพชรสารวัตรอยู่บ่นี่ <laughs> เออเบิ่งบรรยากาศ กำลังก่อสร้างนะครับผม แลนด์มาร์กหน้าวัดนะครับโอ้
เป็นแย่ๆไว้เอาฟองน้ำเก่าๆเราอะ
โอ้เขียนยันพร้อม อยากมืดๆในจังน้อยนะครับโอ้แสงสว่าง
เป็นแบบพระธาตุอินแขวนเลย
มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศเพิ่นสิเฮ็ดเป็นถ้ำน้ำตกนะครับ เอาเฮ็ดใหม่บ่ คือได้ก่อปิดล่ะ เอาคือได้ก่อปิดสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
พระเจ้าพักเอาไว้
โอ้เอาพระมาไว้นี่ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นถ้ำน้ำตกนะครับ เฮ็ดมาเรื่อยๆครับ บรรยากาศ วันนี้คนมาไหว้พระอยู่ครับแต่มาไม่เยอะนะครับ แลนด์มาร์คมันก็กำลังก่อสร้างครับตอนนี้ ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ทันแล้วมา เอา สี่สิบ ไปก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายบริเวณวัดนะครับ
น้ำรอบ
อันทั้งข้างนี่
ข้างตัวนี้บ่ทันมีนี่เนี่ยที่เขาสูงๆนี่ทำเนี่ยสองฝั่งอยู่นี่
โอ้
อันนี้ไปกองหินอยู่นี่
ท่านมีป่ะ
อืม บ่ได้ขึ้นนะสองข้างนี้เลยขึ้นสองข้างนี้ตัวนี้ขึ้นขึ้นตัวนี้ไปแล้ว
อืม
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ฝั่งนี้
ยังเหลืออีกหลายบ่
เรียกอะไรเกาะกลาง
มันมีมีอันนี้บ่เห็นโยกเห็นเหยกมีบ่
ฝั่งนี้ มีหมดนะแต่ว่ามันอยู่กลาง
อืม
ประมาณนี้ไหมเห็นบ่นี่เกาะอยู่นี่
โอ้ปีเดียวสิแล้วนะปีหน้าแล้ววะนะ
น้ำ ประมาณประมาณน่าจะมาถึงเนาะ
อิหยังซั่นน่ะ
สิ้นปีน้ำตก
อืม
ตกอยู่มุมนี้ มุมต้นไม้
ต้นไม้ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่
ต้นไม้มีคือเก่าเสริมมาใหม่ซื้อมันใส่อีกหลายอยู่
อืม
มีต้นไม้มาใส่อีกหลายต้นอยู่เสริม นี่เด้หาดนอนนี่เห็นต้นไม้นี่แหละ
อืม พระนอนอยู่ฝั่งใด
ตรงนี้
โอ้ โอเค ชมบรรยากาศครับผม เพิ่นกำลังก่อสร้างครับปีหน้าอาจจะเสร็จแล้วเสร็จสิ้นนะครับผม อ๋อ
โอ้พี่หนาวเลยใกล้ละ
ปีหน้าตัวนี่ข้าวเดียวได้ครับนี่นี่ก็เดือนกันยาแล้วนี่ อีกสองสามเดือนนึงเด้อนี่ปีใหม่
เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จผมจะยกอันนี้ให้ครูบาณรงค์
ยกยัง
สมาธิอยู่
โอ้บ่นางดอกมันสูงโพด <laughs> มันสิคิดลงมานอก <laughs> อ่า บรรยากาศนะครับผมกำลังก่อสร้างตอนนี้ ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า <laughs> ส่วนที่เหลือบ่ทันมา เอายังกูไปเบิ่งรูปแผนผังมันยังหลายอยู่เด้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
มันมันหูจักลายแล้วต่อไปจะง่ายขึ้นละ
เออ <laughs>
บอกว่าจะวิทย์ตัวนี้อาจารย์ วิทย์สองอัน
โอ้
ว่าตารางไม่มีปัญหา
แม่นอยู่ดอกแต่นี่อันนี้ก็อันนี้ก็ทันได้คืบหน้าอยู่อันนี้ไหม
ครับครับ
เหลือหลายอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กดไลค์ให้ครูบาณรงค์เลยนะครับ
โอ้ยกดไลค์ยังอีก
ประมาณ ยอดสักแสนหนึ่งพอเนาะ
<laughs> กดไลค์ให้พยาบาลได้เด้อ <laughs> บรรยากาศ
ฮะ เนี่ยเราไว้นี่
อันนี้ก็ท่านได้คืบหน้านะครับ
แสนนี้คือเขาแล้วนี่ ก็จะเอากลมมันมาแล้วตอนนี้กำลังก็ถ่าย มึงตรงนี้กำลัง ที่เสริมใหม่
เห็นเงินบ่
เออเออ
เออเอาเสื่อมหลังไป
ตอนนี้หน่อยมันจะเสมอ
เสื่อมหลัง
แผนผัง
เสริมเสริมใส่เวลา
แม่นมันได้ส่งกัน
เออให้มันได้ตรง
ด้านนี้เป็นร้านค้านะครับผม
เบิ่งอีหลียอดมันตก
ชมบรรยากาศ ช่วง ประมาณเที่ยงครับ
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้า ด้วยบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การค้าการขาย สุขภาพแข็งแรง ครอบครัว มั่งมีสีสุข มั่งคั่งร่ำรวย โชคลาภวาสนา เจริญสุขตลอดไป
เที่ยวชมบรรยากาศนะครับผม ผมหันไปเข้าไปมองก่อสร้างมานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศประมาณเที่ยงครับผม เบิ่งบรรยากาศ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เบื้องด้านนี้สวยครับผม